นี่แกเข้าไปข้างในกัน
ไปจ้า
ทำไมโรงจอดรถมีแต่ของ Lady Parking เนี่ย
นั่นสิ แล้วฉันจะจอดที่ไหนล่ะ
Pitching เรื่องการอำนวยความสะดวกให้สตรีบางประการ เช่น Lady Parking คือการให้อภิสิทธิ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบนโลกนี้มีแต่ Lady Parking ทำไมไม่มีพวก Man Parking หรือว่าพวก Mr. Parking เลย ถ้าทุกคนสงสัยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องอภิสิทธิ์ต่างๆของสตรีนะคะ ก็ขอเกริ่นก่อนว่า Lady Parking นั้นมีจุดกำเนิดมาจากไหน มีประวัติความเป็นมามาอย่างไรนะคะ จุดกำเนิดของ Lady Parking นะคะ ก็มาจากประเทศเยอรมนีค่ะ โดยเป็นประเทศแรกนะคะที่คิดค้น Lady Parking แห่งแรกเลยในโลกเลย ซึ่งสาเหตุนะคะที่ประเทศเยอรมนีนั้นคิดค้นสร้าง Lady Parking ขึ้นมานะคะ ก็เพราะว่า หลังจากที่เขาทำลายกำแพงเบอร์ลินนั้น ประชากรก็ล้นหลามออกมาเยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นแต่ประชากรหญิงซะส่วนใหญ่เลยค่ะ ในปีค.ศ. 1990 นะคะ มีประชากรเพศหญิงมากกว่าประชากรเพศชาย 2.7 ล้านคนค่ะ ซึ่งรวมกันมากถึง 41.2 ล้านคนค่ะ และแน่นอนค่ะว่าสาวๆเป็นกลุ่มประชากรส่วนใหญ่ของประเทศในขณะนั้น ต่อมาในปีค.ศ. 1989 ระบุว่าผู้หญิงนั้นเป็นอาชญากรรมมากกว่าผู้ชาย ทั้งทางเพศและทางทรัพย์สิน เช่น การถูกล้วงกระเป๋าในที่มืด โดยในลานจอดรถซึ่งมีแสงสว่างน้อยและความเงียบเชียบ เป็นสถานที่ที่ต้องการความระแวดระวังสำหรับสุภาพสตรีเป็นพิเศษ หลังจากการรวมชาติของเยอรมัน วัฒนธรรมเรื่องผู้หญิงทำงาน ได้แพร่หลายจากฝ่ายเยอรมันตะวันออกสู่เยอรมันตะวันตก โดยสัดส่วนของแรงงานเพศหญิง ซึ่งเคยเป็นคอมมิวนิสต์มาก่อนสูงถึง 89% ของประชากรหญิงทั้งหมด อาจเป็นผลมาจากความปลูกฝังความเชื่อเรื่อง การทำงานเป็นส่วนหนึ่งของคุณค่าชีวิต ส่วนผู้หญิงในสังคมเสรีประชาธิปไตยถูกครอบงำด้วยคติเก่าๆ อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน คอยดูแลครอบครัว โดยสมัยก่อนผู้หญิงมักไม่ค่อยได้รับโอกาส และถูกใช้คำสอนเดิมๆคำสอนโบราณ เช่น ผู้หญิงต้องทำงานในบ้านและผู้ชายต้องทำงานนอกบ้าน ครั้นกำแพงเบอร์ลินทลายลง ฝ่ายเยอรมันตะวันตก จึงเห็นความสำคัญของแรงงานเพศหญิง และเริ่มส่งเสริมให้ผู้หญิงออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน มาตรการที่จอดรถจึงดูเหมือนเป็นเครื่องมือหนึ่งของกระบวนการนี้ ผู้หญิงเข้ามามีบทบาททางการเมืองในระดับชาติมากขึ้น แม้จะได้รับอนุญาตเข้าร่วมเลือกตั้งตั้งแต่ปีค.ศ. 1918 ทว่าอำนาจของผู้หญิงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างใกล้ยุค 90 หลังจากรัฐสภาผู้แทนราษฎรเยอรมัน ในปีค.ศ. 1983 ได้มีสมาชิกสภาเพศหญิงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต่อมาในปีค.ศ. 1988 ริต้าสามารถครองตำแหน่งประธานสภาผู้แทนหญิงคนแรกของเยอรมัน ความเป็นหญิงและอำนาจทางการเมืองส่งผลต่อการดำเนินนโยบายสนับสนุนเพื่อนหญิงด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการเคลื่อนไหวจากกลุ่มเฟมินิสต์หรือเฟมทวิตเรื่องการสร้างสวัสดิการสนับสนุนเพศหญิง ในแง่นโยบายและทางสังคมเศรษฐกิจ ภายใต้แนวคิดรัฐ Women Friendly ที่แพร่หลายในภูมิภาคยุโรป ณ เวลานั้น ทำให้พื้นที่ผู้หญิงถูกประกอบสร้างขึ้นบนลานจอดรถได้อย่างราบรื่น
การอำนวยความสะดวกให้สตรีบางประการ เช่น Lady Parking คือการให้อภิสิทธิ์ไม่ควรเกิดขึ้น เป็นการใช้อภิสิทธิ์ผู้หญิงด้วยการอำนวยความสะดวกในเรื่องบางอย่างมันควรอยู่ในเรื่อง Lady Parking พื้นที่ส่วนจอดรถสำหรับผู้หญิงกำหนดไว้เพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ การให้อภิสิทธิ์แบบนี้ถือเป็นการแสดงความไม่เท่าเทียมเพราะหากมีผู้หญิงก็ต้องมีผู้ชาย แต่หากไม่มีเลยทุกคนก็สามารถเลือกจอดรถได้ตามอัธยาศัย ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ชายมักเป็นผู้ใช้ที่จอดรถมากกว่าผู้หญิง แต่จำนวนร้อยละไม่ต่างกัน โดยในอดีตบนถนนยานพาหนะ และลานจอดรถเคยเป็นพื้นที่ของผู้ชาย แต่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันมีการพัฒนาทางสังคม โดยแต่ก่อนผู้หญิงอาจเป็นเพียงผู้โดยสารที่เป็นผู้นั่ง แต่ตอนนี้ผู้หญิงได้ กางหน้าการขับขี่รถเป็นการเปิดทางจากแต่ก่อนที่มีแค่ผู้ชายที่ครองลานจอดรถ แต่ตอนนี้ผู้หญิงเข้ามาครองด้วย
สมาคมรถยนต์ในเยอรมันพูดถึงโมเดลที่จอดรถสมัยใหม่ ว่าลานจอดรถทุกแห่งควรเป็นอย่างที่จอดรถของผู้หญิง คือมีแสงไฟเพียงพอ ไม่มีมุมอับหรือจุดบอดที่เสี่ยงต่อการก่ออาชญากรรม ติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยทั่วถึง เช่น กล้องวงจรปิด และระบบขอความช่วยเหลือยามฉุกเฉิน ในมุมมองความคิด หากทุกคนสามารถเลือกที่จอดรถได้ตามอัธยาศัย โดยไม่จำกัดพื้นที่ของผู้หญิงและผู้ชายใช้พื้นที่จอดรถในที่สาธารณะได้อย่างอิสระ แต่มีให้เกียรติผู้อื่น และถ้าพูดถึงต้นเหตุประเทศเยอรมันคิดค้นที่จอดรถสำหรับผู้หญิงแล้ว ก็มีผลดี แต่การตอบรับอาจไม่มีผลมากมายขนาดนั้น